สงสุดาครับ ลูกที่ต้อ มาให้ต้น ต้นให้ต้องอ่ะ ต้นต้องต้ออ่ะ
โอ้โหนะฮะตะกูลต่อเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะงง งงกันไป ต้องขึ้นยิงสอง
โอ้โหไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ครับโอ้
สวนกลับมาบ้างฮะตอนนี้
โหสีชนโยนบอลสวยครับลูกนี้ กลับมาเอาหมุนหมุนจ่ายมาให้สู่ยิงสาม
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ อ้าวเข้ามือต้องครับ ต่อครับจ่ายมาต้นต้นรอข้ามขึ้นวางโอ้โห
โอ้โหเอาครับอีกสองครับแหม
นี่ครับความแข็งแกร่งของร่างกายนะเอาตัวบังแล้วปล่อยบอลนะโอ้ ทิ้งครับขึ้นยิงสองได้เหมือนกัน
วอฮะ วอฮะของ
โอ้
ไฟ
สนุกนะพี่โอม
ครับผมครับเนี่ยต้อง
สนุกจริงๆคู่ชิงเฮ้ยยิงสามเลยเฮ้ย
โอ้โห ต้นแม่
อ้าวเข้ามือต้นอีกที
ยังได้อีกที
ยิงสอง
โอ้โห ฮะ สองไม่ลงมา rebound ยิงสามไม่ลงมา rebound ยิงสองแต้มไปด้วย
โอ้โห
โอ้โหนะฮะ
เออ
นี้ต้นนี้ก็
แฟตไฟครับลูกที่น้องพัน ทำยังไงจ่ายมาพันชนขึ้นยิงไม่ได้ครับอ้าวลุกแต่ยังได้อยู่
ไม่ได้ฮะเอาแล้วฮะ
อ้าวโดนตัดบอลเฉยเลย reverse ไม่ได้อีกแต่ rebound ได้ครับเบสมาที่ต้นอีกแล้วมา จ่ายมาให้โป้งยิงสามไม่ได้ครับ
ครับบอลตกเป็นของจงสุดาด้วยฮะ
ต้นว่างเงี้ยวางฮะทำไงโยกหนึ่งโยกสอง reverse โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห จะปิดมันยังไงเนี่ย เอ้ย
แหมวันนี้มา top form ทีเดียวครับต้นฮะ
โอ้ ติชนโยนข้ามมาให้สู่ครับยิงสามเหมือนกันอีกทีนึงไม่ได
ไม่ได้ฮะ
้ โอ้ โหหัวใจแทบวาย เอาครับทรงสุดาครับเปิดมาอ้าวออกครับ ต้องเปลี่ยนครับเอาน้องมิกกี้ออกมาครับ
ครับผม
ตัวมอรังสิตครับตัวนี้ จ่ายมาลูกนี้ต้นหมุนยิงลง
โอ้โห เดี๋ยวต้น
โอ้ ยมันทำไงก็ลงเว้ยตัวนี้
แหมวันนี้ถ้าหยุดต้นไม่อยู่ให้ลำบากกันนะฮะ
โอ้โหเรียบร้อยครับพี่โอมครับ
โอ้โห
3-1กับสนอนแพ้นะครับ
อันนี้ไม่ได้ดูเกมบาสเลยตกใจบอลเรียบร้อยไปแล้วฮะ
3-1นี่ครับมิกกี้ครับมอรังสิตนี่ ต้นไปอีกแล้วมันติดเครื่องแล้วเอ้ายิงตัวยิงมันก็ลงอีก
โอ้โห นี่
ตัวยิงมันก็ยิงลงโอ้ เออเว้ยเฮ้ย สีชนครับสีชนหมุนหมุนหมุนโดนอยู่จ่ายออกมา3คะแนนเบอร์9ไม่ได้ ลูกที่พัน จ่ายมาให้สุโซยิง3เรียบร้อยโอ้โห
เอา ค่อยๆมาตอนนี้ครับ ไล่คุณมาบ้าง
ตีมา โอ้โหแผ่นไฟครับมาครับเบสขึ้น โยนมั่วๆไม่ได้เข้ามือไหมลูกออก
โอ้โหครับเกมสนุกตื่นเต้นทีเดียว
เวลานอกจงสุดาครับ
ครับผม ผมว่าชิงที่หนึ่งเนี่ยโดดเด่นที่สุดละนะครับผม
จ่ายมาครับมิกกี้ยัดมาให้พันชนแล้วขึ้น
โอ้โหเอาครับอีก2คะแนนไล่ขึ้นมาได้
สมฉายาครับน้องพันควายเหล็กครับ สมฉายาครับ
ควายเหล็กที่คูโบต้าไม่ใช่เหรอฮะ
โอ้โหพี่ดูมันไถดิแข็งแกร่งมากตัวนี้
ครับผม เอาครับโน่นนี้จังเป็นบอลของ
จงสุดาได้อยู่ครับ
ครับผม
โอ้จ่ายตัดหลังครับ
แต่มาอันนี้
ได้ไหมได้อยู่ดูที่เตอร์
ซีซ่าเหรอฮะ
ซีซ่าครับ ต้องยิงว่าวแต่เข้ามืออ้าวได้ฟาวล์ครับ
ยังไงฮะเกิดอะไรขึ้น กรรมการครับ อ๋อบิกกี้นะบิกกี้ บิกกี้นี่เมื่อก่อนผมติดตามผลงานเพลงเข้ามานะฮะ
ไม่ใช่ครับนั่นนักร้องพี่
ออกจากชีวิตฉันไปได้ไหมใช่ไหมฮะ
คนละมิกกี้แล้วพี่นั่นนักร้องแล้วพี่
คนละบิกกี้ฮะ
คิวจ่าย
โอ้โหดูนี้ขึ้นไป
ได้ครับคะแนนต้องอีกทีนึงโอ้
ได้ไหมฮะ โอ้ ยไม่เหลือครับ
ชนครับสิชนขึ้นยิงหยอดบอลไม่ได้ครับเข้ามือพันชนฟาวครับ
โอ้โหไม่ได้ฮะ
โอ้โห พี่โอมดูนะ
ครับ
สิชนการจ่ายนี่ตัวข้ามนะแต่คือของตรงสุดาคุณคิวนี่จ่ายบอลคมมาก
ครับผม
โอ้สุดยอดจริง ลูกที่ต้องครับ ข้ามมาให้ยิม ต้นมันเอาอีกแล้วเลี้ยงมันยิงหัวกะโหลกอีกแล้ว กองแกงกองแกงไม่ได้ครับแต่ไปผลักก่อนครับน้องต้อง โอ้โห ทั้งในทั้งนอกเลยครับคู่นี้พี่โอม
ครับผมแม่
มาก
ต้อง <laughs> ดูเดือดเชียวอะ
ดูเดือดมาก
ครับผม
เปลี่ยนแล้วครับเอามาแล้วครับ วงในจงสุดานะ น้องยิมกับน้องออฟนะคู่นี้บอกกันเลยหอเหินเดินอากาศได้ครับ
ครับผม
บอกกันเลยสองตัวนี้ มิกกี้ตัวนี้ดูดันมากมิกกี้ขึ้นวาสองเรียบร้อย
โอ้โห เมื่อกี้ไม่ยอมเหมือนกันนะอันนี้เอาละ
โอ้ วงในแผ่นไฟก็ดูดันนะมีน้องพันกับน้องมิกกี้
สนุกแล้วฮะสนุกแล้วฮะอย่างนี้ ต้นฮะ
ออฟยิงสามไม่ได้ครับเข้ามือคิว คิวยอมให้ออฟอ้าวโดนล้วงแต่ยังได้อยู่ คิว ลองมาให้ต้น ให้คิวอีกทีนึงถอยมายิงสามครับคิว
โอ้โหนี่เดียวเหมือนกันนะ
ดูยิม rebound ครับ ผมบอกแล้วครับ
มันกระโดดข้ามหัวไปเลยใช่ไหมเนี่ย
มันออกเหินเดินอากาศได้ครับไอ้ตัวนี้ผมบอกแล้ว ถ้าเมื่อกี้ชนไม่หลบมันก็คว่ำนะ ผมบอกเลย
ดีฮะยังหลบให้กันฮะนะฮะ
เซฟด้วยกันครับเยี่ยมครับ
ดีนะว่าตอนกติกาของเรานี่ไม่ได้ให้ห้อยพระนะฮะถ้าห้อยพระนี่ไม่ไหวให้รอดดาบไปเลยครับเมื่อกี้ฮะ
โอ้โหพี่ฟาดหน้าแตกเลย จ่ายตัดมาให้ต้นว่างยิง2คะแนน
เอาแม่ต้นจะพับไปเหมือนกันฮะตอนนี้
ไม่ได้ครับ น้องพัน rebound ได้อ้าวโดน
โอ้โหเอาแล้ว 3-1เลยครับ
ครับ ต้นยิงเช็ดแป้นครับโอ้
โอ้โหเอาแล้ว พักไม่ได้พักไม่ได้
แม่
บอกว่าเขาตื้อไปเขาแพ้ผมไม่ตื้อพี่ผมยิงเลยนี่ต้องอย่างนี้ฮะเอาละครับซุ
โอ้
โอ้โห เอาละครับสุขึ้นมา
โอ้ตัวนี้ผมชอบจริงๆ3แต้มแม่นมาก
ครับผม
โอ้ น้องยิมยิมนาสติกครับไม่ได้ครับ ข้ามมาเหมือนกันครับ อ้าวฟาวครับ
<laughs> ลูกนี้ ต้องยอมตัดฟาวก่อนฮะ คะแนนก็ไล่ขึ้นมานะครับตอนนี้ฮะเหลือระยะห่างประมาณ8แต้ม
ลูกที่มิกกี้ชนขึ้นยิง ไม่ได้พิมพ์ rebound ครับม้วนออกมาให้คิว
ยังไงฮะ
ยังไงครับวันนี้ครับ
โอ้โหดูโอเล่นครับ
ใจเย็นๆซีซ่า
ซีซ่าอ๋อหัวหน้าลิงใช่ไหม
จับฝูงลิงนี่
โอ้โห ผมก็หลงเรียกกุมารทองมาตั้งเกือบจะจบทัวร์นาเมนต์อยู่แล้วดีนะมาอธิบายให้พี่ก่อน
น้องพันไม่ได้ครับอ้าวเข้ามือเลยทีนี้ยิงโดนบอลติดตั้นอีกแล้วมาแล้วเจ้าคุณดาสวนกลับมาแล้วต้นให้คิว จ่าย เรียกต้นก็ได้สงสารมันยิงสามเลยไม่ได้ ยิ้มตบแล้วเอาเองโอ้โห ต้นข้ามสองขึ้นวางขวาไม่ได้ครับ
ตัดกันอยู่ฮะยังไงเอาฮะ
ข้ามมาให้สุครับสุข้ามมาขึ้นยิง reverse ไม่ได้ครับแต่ได้อีกทีนึงยิงลง
โอ้โห นี่ก็
โอ้โห
ไล่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ฮะ เหลือ6 แต้มเท่านั้นเองครับเอาแล้วครับ ตอนนี้เริ่มหายใจลดต้นแขนแล้วฮะ
ต้นคอพี่
ก็แขนก่อนไงเดี๋ยวพอยิงสักลูกก็ต้นคอแล้วฮะ
อ๋อเหรอ ผมว่าจะอ้วกเขาเปล่านะ
<laughs> ได้ไหมเอายังอยู่ฮะ
ยิงเองไม่ได้
คิว
โอ้ย คุณคิวจ่ายสวยมากให้ยิมยิงสองนั่นเองโอ้
โอ้โห นี่ ใจคมจริงๆ
ดูการจ่ายบอลของเขาครับ ลูกออกครับใครได้ครับ จงสุดาได้ครับโอ้โห เปลี่ยนตัวครับ โอ้ยผมภาพผมยังเหนื่อยเลย
ครับผม คนนี้มันครับมันจริงๆฮะ
สูสีมากครับสนุกมากครับคู่นี้
ก็ คะแนนที่มีอยู่ผมว่ายังดูไม่ออกนะต้
ไม่ห่างนะพี่8 แต้มนี่ไม่ห่างนะ
อง ครับ
ยังสูสีอยู่นะครับ น้องยิมจ่ายมาที่คุณคิว มาที่ซีซ่า จ่ายให้ยิมออฟยิง3
โอ้โหนี่เลยฮะ
ตัดกลับมาสีชนครับ สีชนขึ้นวัดเลยโอ้โห
โอ้โหลูกนี้สวยครับ
สวยจริงๆลูกนี้ คิว โอ้หมุนม้วนกลับมาครับจ่ายยัดให้สวยให้ยิ้มครับยิ้มขึ้นวางไม่ได้ครับ
แต่ ล้นไปเลยครับลูกนี้ครับเอาครับสวนกลับขึ้นมาแล้ว
มาฟาวครับลูกนี้ กินไม่ลงนะพี่ ตื่นเต้น มาแล้วครับแฟลตไฟ
ครับผมโอ้โหตอนนี้
ตัวนี้ครับ
ผมหันไปคุยแป๊บเดียว แฟตไฟมาแล้วฮะ34 ต่อ 39 แล้วครับ
เปลี่ยนน้องนนท์มาแล้วน้องนนท์สปริง ตัวนี้ก็สปริงเหมือนกันนะ โอ้โห ออฟข้าม โยนอ่าวพลาดครับ
เอาละฮะมาที่
สิชน ให้นนท์ reverse
โอ้โหเอาแล้วไล่ขึ้นมาแล้วตอนนี้ฮะ นี่แหละฮะรถต้นคอแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหเอาแล้วฮะ
เจ็บครับน้องออฟ
โอ้โหแล้วน้องออฟนี่รู้สึกจะเจ็บด้วยนะฮะ แหมผู้เล่นคนสำคัญของ เบื้องหลังจงสุดาเลยครับตอนนี้
โอ้ ต้องเปลี่ยนออกมาพักเลยครับ
ต้องดูว่าจะเล่นต่อไหวหรือเปล่าฮะมาพักก่อนตอนนี้ฮะ
เอาครับชมเกมมาต่อครับ
ครับผม
จ่ายมาน้องเบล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  จ่ายมาที่ต่อครับให้เบส เบสชนมิกกี้ไม่ไปเบสชนมิกกี้ก็ไม่ไปเอ้าชนจ่ายยัดหลังมา เข้ามือสูงครับฝาเบรกมาที่สีชนสีชนลงคุณต้อมาขึ้นจ่ายสวยมาก
โอ้โหลูกนี้จ่ายสวยงามครับ
โอ้โห
ไล่ขึ้นมาเลยแต้มเดียวแล้วครับ
ลงมาทำสี่แต้มแล้วเนี่ย น้องนนท์
โอ้โหนี่ถึงบอกว่าเกมบาสเนี่ยยังดูกันไม่ได้ฮะคะแนนนี่นำอยู่8คะแนนตอนนี้เหลือแต้มเดียวแล้ว
จ่ายมาให้ต้อครับต้อข้ามมาให้คิวว่างลองหนึ่งทียิงสาม ไม่ลงครับ ตัดใครได้ อ้าวตัดไฟได้ครับ
โอ้โหเป็นทางแท็กไฟด้วยฮะ
โอ้โหคุณนนท์ลงมานี่ทำสี่แต้มแล้วนะแป๊บเดียว แฟลตไฟเขาจะมีสามประสานเขานะพี่
ครับมีใครบ้างฮะ
นนท์ บอส
นนบอส
แล้วก็แจ็ค
นนบอสแจ็คนะฮะ
วันนี้ไม่มานะ มีแจ็คคนเดียวไอ้มีนนท์คนเดียวน้องนนท์คนเดียว
ครับผม
ช็อตไปดื้อๆนะครับจงสุดาแฟลตไฟมาแล้วสิชนยิงสองไม่ได้ครับ
ไม่ได้ฮะ
โอ้หมดเวลาเขาได้สองครับ
เอาครับ
ว่าไงพี่โอมเอาไงดี
อ่ะ แล้วแต่